ตอนนี้พวกเธอก็เข้าใจวิธีวาดมันแล้วใช่ไหม ให้ใครกัน ใครสั่งนี่มา ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉันเหมือนกัน ไม่ใช่ของฉันแน่นอน
Okay.
แปลกจัง และอะไรอยู่ข้างในล่ะ อ๋อ นั่นของฉันเอง ฉันจำได้แล้ว
What?
อย่ามาโกหกนะ ฉันสั่งมาตั้งหาก ไม่ใช่สักหน่อย ฉันตั้งหาก นั่นมันกล่องของฉัน แล้วใครเป็นคนสั่งมากันล่ะ งั้นเรามาหาคำตอบใน challenge ดีกว่า challenge เหรอ ใช่ ถูกแล้ว เรากำลังจะเริ่ม challenge ว้าว เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มี challenge รอพวกเธออยู่ หนึ่งในพวกเธอจะได้น้ำพุช็อกโกแลตไป และคนที่จะได้ไปก็คือคนที่วาดรูปได้สวยที่สุดด้วยปากกา felt tip แต่กฎสำคัญก็คือพวกเธอต้องวาดรูปด้วยปากไม่ใช่มือ พวกเธอมีเวลาวาด1 นาทีและเริ่มได้ ฉันต้องชนะ เพราะไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้ว ฮะ เธอกำลังจะแพ้ต่างหาก เพราะฉันกำลังวาดรูปที่ดีที่สุด และดูเหมือนว่าชัยชนะจะอยู่ไม่ไกลแล้ว เธอเหรอ
Cool.
ให้น้ำพุเป็นสีน้ำเงินยังง่ายกว่าเลย ไม่ล่ะ ฉันต่างหากที่จะชนะ และตอนนี้ฉันก็มีความคิดดีแล้ว ทำไมมัวแต่นั่งเป่าสีล่ะ ก็แค่ถอดฝามันออกมา ว้าว ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้บ้างนะ ฉันต้องลองบ้าง เธอลองหรือยัง มันได้ผลไหม ซูซี่เธอไม่อายบ้างเหรอ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นเพื่อนฉันนะ แต่เธอกลับหัวเราะฉัน ฉันต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยแล้ว ด้วยขนนกธรรมดาอันนี้ ฮ่าฮ่าใช่ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ตอนนี้งานของฉันเหมือนถูกปาด้วยมะเขือเทศ หรือแย่กว่านั้นอีก ตอนนี้ซูซี่ก็แพ้แน่ๆ โอ้จริงเหรอ เธอหัวเราะฉันใช่ไหม เธอก็ต้องแพ้เหมือนกัน เอานี่ไปเลย โอ้ให้ตาย เธอทำอะไรลงไปนะ และเธอก็ต้องได้รับบทเรียนเหมือนกัน ไม่นะ อย่าได้โปรด
What? Awesome!
พวกเธอหมดเวลาแล้วโชว์งานของพวกเธอได้ จูลี่รอยแดงๆนั่นคืออะไรกัน เธอทำสีหกเหรอ น่าจะบนหน้าของเธอด้วยใช่ไหม ซูซี่ แล้วทำไมรูปของเธอถึงเป็นสีแดงเหมือนกัน นี่พวกเธอแอบกินมะเขือเทศเหรอ พวกเธอเอาชนะด้วยรูปแบบนั้นไม่ได้นะ รูปของมิลาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ไม่เลอะสีแดง งั้นก็มิลาเธอชนะ เย้ ทั้งหมดเป็นของฉัน ไงเธอเจ้าช็อกโกแลตแสนอร่อย เราก็อยากกินเหมือนกันนะ และเราต้องได้มัน นี่มันดีสุดๆเลย โอ้ฉันมีความสุขมากเลยที่ชนะ โอ้เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด ก็เธอไม่แบ่งใคร เธอไม่อายบ้างเหรอ โอ้ให้ตาย พวกขี้ขโมย ครั้งนี้รางวัลของพวกเธอเป็นสิ่งที่ดูสมจริง พวกเธอเห็นหมาน้อยน่ารักตัวนี้นี่ไหม แต่รางวัลไม่ใช่มันนะ แต่เป็นอึที่มันทิ้งไว้ต่างหาก และรอบนี้พวกเธอต้องวาดด้วยปากอีกครั้ง ทำให้เต็มที่ จับเวลา ฉันว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการวาดรูปอื่นแล้วล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันสมจริงสุดๆ ฉันต้องใส่กลิ่นลงไปด้วย และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แบบนี้ยังไงล่ะ กลิ่นอะไรนะ นี่มีหนูตายในห้องเหรอ หรือมีอะไรเน่ากันนะ ฉันรู้สึกจะป่วย อ๋อ โทษที พอดีว่าฉันไม่ล้างเท้ามาเดือนหนึ่งแล้ว มันยากมากที่จะวาดด้วยเท้า แต่ในทางกลับกันฉันว่าวาดด้วยศอกมันสะดวกกว่าเยอะเลย ใช้ศอกหนีบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากเปิด แล้วก็วาดลงไปเลย โอ๊ะหลุดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีปากกาอีกหลายอันเลยนะ เอาไม่นะ ไม่นะ สาวๆ หยุดวาดได้ และถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว มิลาระเบิดดูไม่แย่ แต่ฉันเคยเห็นที่ดีกว่านี้นะ ตัวอย่างเช่นของซูซี่ นั่นเยี่ยมไปเลย ว้าว
Cool.
ของจูลี่ไม่น่าประทับใจสักนิด บางทีเราอาจจะอยากจะแพ้ก็ได้ ก็เอาตามนั้น และคนที่ได้ไปก็คือเธอ อะไรกัน เพราะซูซี่ทำให้ฉันเมาเท้าน่ะ และฉันจะไม่ยอมกินมันเด็ดขาด เธอต้องกินนะ มันคือกฎ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ฉันคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตกันแล้วกัน
Awesome!
นี่เธอกินจริงๆเหรอ ไม่ใช่ นี่มันช็อกโกแลตจริงๆต่างหาก สาวๆ พวกเธออยากลองกินไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ในรอบนี้รางวัลของพวกเธอก็คือปลา ทั้งคาวและไม่อร่อย ก็นะพวกเธอต้องวาดมันด้วยซอส ฉันว่ามันต้องสนุกและไม่ธรรมดาเลย งั้นพวกเธอก็ลงมือได้ จับเวลา ฉันไม่เคยวาดด้วยซอสมาก่อนเลย ฉันบอกว่ามันจะออกมาสวยงามนะ มีให้เลือกเยอะเลย และฉันจะเลือกสีที่ดีที่สุดเลย แต่ทำไมเธอถึงทิ้งไว้บนหัวฉันล่ะ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือเหมือนกัน นี่จะต้องเป็นรูปที่แสนอร่อยเท่าที่ฉันเคยวาดมาก่อน ฉันจะเริ่มด้วยซอสมะเขือเทศ ส่วนฉันจะเริ่มด้วยซอสชีส และมันเป็นสีเหลือง และมันต้องเข้ากับปลาตัวนั้นแน่ๆ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ซอสชีสนี่มันหมดเร็วจัง ต้องหาอะไรมาแทนแล้วล่ะ ซอสมะเขือเทศนี่แหละ ใช้ได้เลย แล้วก็ทาลงไปแบบนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาดีสุดๆเลย โอ้ให้ตายแม้แต่ซูซี่ก็วาดได้เร็วกว่าฉันอีก ฉันต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อใช่แล้ว ฉันมี5 นิ้วนั้นก็หมายความว่าฉันมี5พู่กันที่จะระบายพร้อมกันไปเลย โอ้แต่ซอสอร่อยมากเลย ฉันว่ามันไม่เป็นไรถ้าจะกินดูนิดหน่อย อร่อยจัง ไม่ มันยังไม่พอ ฉันต้องการซอสเพิ่มอีก มิล่าเธอกำลังกินซอสเหรอ โดยที่ไม่มีมันฝรั่งเนี่ยนะ ฉันว่างานของฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะ ไม่ใช่บนรูปของฉัน ดูเหมือนฉันจะทำพลาดไปแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆเลย โอ้ฉันกินซอสจนหมดเลย งั้นฉันต้องแพ้แน่ๆตอนนี้ หมดเวลา ถึงเวลาดูผลงานของพวกเธอกันแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันทำได้ ก็สลับรูปกับซูซี่ยังไงล่ะ ฉันรออยู่นะ
Oh my.
จูลี่ เธอทำอะไรน่ะ มันไม่เหมือนปลาสักนิดเลย เมล่าโชว์ให้ฉันดูซิว่าเธอวาดอะไร ว้าว มันดูดีมาก
All right, all right.
นี่เป็นรูปที่ดีที่สุดที่วาดด้วยซอสที่ฉันเคยเห็นมันเลย
Ready?
ซูซี่ ส่วนเธอไม่ได้พยายามสักนิดเลย
Oh.
งั้นฉันคงต้องเอาปลาตัวนี้ให้เธอ ฉันหวังว่าเธอจะชอบกินปลาดิบนะ ฉันเหรอ ฉันถูกโกงนะ ฮ่าฮ่าใครแถวนี้ต้องกินปลาดิบแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงคิดว่ามันแย่ล่ะ มันเอาไปทำอาหารได้นะ และฉันก็มีที่เผาด้วย เธอทำอะไรนะ โอ้โทษที ฉันไม่รู้วิธีใช้มันน่ะ
Oh.
ฉันว่าต้องเอาไปเจาะกับปลาสินะ ดูสิว่าน่ากินขนาดไหน ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆสักที อร่อยจัง สาวๆรางวัลสุดแสนน่ารักกำลังรอเธออยู่ในรอบนี้ ก็คือแมวขนนุ่มฟูสุดๆตัวนี้ สิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือแต่งหน้าให้เหมือนแมวน้อยตัวนี้ ใครที่ทำได้ดีที่สุดเอาลูกแมวไปเลย และเช่นเคยเธอมีเวลา1 นาทีและเริ่มได้ แค่นี้ฉันก็ดูเหมือนลูกแมวอยู่แล้ว ดังนั้นฉันคงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ซูซี่เธอหวังสูงไปแล้ว เห็นชัดเลยว่าฉันต้องเป็นผู้ชนะ ไม่มีใครบอกเธอให้ส่องกระจกเหรอ ฉันไม่เข้าใจพวกเธอแต่งหน้ากันได้ไงไม่มีมันน่ะ ต้องแต่งหน้าด้วยกระจกสิ มันถึงจะแต่งหน้าได้ง่ายๆ แบบนี้สิง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ทุกคนเทียบฉันไม่ได้เลยเพราะเมคอัพของฉันมันสวยที่สุด ว้าว มิลาดูจูลี่สิ เธอขี้โกง เธอกำลังใช้กระจก จริงๆแล้วเธอไม่ควรใช้มันนะ ฉันว่าเธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย ฉันเห็นด้วยและฉันรู้แล้วต้องทำยังไง นี่ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ทำไม เธอทำเมคอัพของฉันเละหมดแล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องแพ้แน่ๆฉันอยากได้ลูกแมวตัวนั้นจริงๆนะ ฉันมีความคิดดีๆในการจำกัดผู้แข่งขันต่อไปแล้ว ซูซี่ฟังนะ เธอต้องเติมจมูกนิดหน่อย ให้ฉันช่วยนะ เอาสิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันเต็มใจเลย ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเลย เธอดูเหมือนแมวเหมียวตัวน้อยแล้ว ขอบคุณมากนะ ฉันรู้ว่าเราเป็นเพื่อนแท้ งั้นมาตัดสินใจกันดีกว่าว่าใครจะได้เจ้าตัวน้อยนี้ไป จูลี่ หน้าเธอดูไม่ได้เลย เธอแต่งหน้าไม่เป็นเหรอ ซูซี่ เธอทำอะไรลงไป เราไม่ได้กำลังจะเล่นบทโจรสลัดกันสักหน่อย โอ้มิล่ายายตัวแสบ แต่เมคอัพของมิล่าสิทำออกมาได้ดีมาก งั้นเจ้าเหมียวขนปุยจะกลายเป็นเพื่อนของเธอ เย้ ฉันจะรักแก ฉันจะให้อาหาร และแกจะเป็น ฮะชิว โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่ามิลาแพ้ขนแมวแน่ๆงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราจะดูแลเจ้าตัวน้อยเอง
Oh my.
ว้าว มิลามีผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย เราน่าจะโทรเรียกหมอใช่ไหม เจ้าขนปุย ทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง ฉันได้พิซซ่าแค่ชิ้นเดียวเอง เพราะว่าที่เหลืออยู่กับฉันยังไงล่ะ ไม่จริง ฉันต่างหากที่ได้พิซซ่าทั้งหมด มาเป็นตึกเลย เอาให้ตาย เธอได้พิซซ่าเป็นตึกเลย ส่วนฉันได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ นี่มันไม่ยุติธรรม หยุดบ่นได้แล้ว เธอควรจะเริ่มกินสักที ฉันหวังว่าอย่างน้อยพิซซ่าของฉันมันก็อร่อยนะ มันดูน่ากินกว่าของทุกคนเลย อร่อย และชีสจัดเต็มเลย ฉันชอบชีสมากๆเลย นี่ ฉันไม่ใช่ถุงขยะให้เธอทิ้งของเหลือนะ ฉันเหมือนขยะเหรอ เอานี่ไป ทำไมเธอถึงโมโหล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ฉันก็อยากกินพิซซ่าแล้ว แต่ขอบของมันก็ทำให้ฉันน้ำลายไหลแล้ว ฉันนึกวิธีดีๆที่ทำให้ฉันกินได้อย่างเร็วและสะดวก แถมมือก็ยังไม่เลอะด้วย ว้าว ว้าว ฉันไม่คิดว่ามีใครกินแบบนี้ได้เลย เธอทำได้ยังไงกัน เพราะพิซซ่ามันอร่อยมากๆ ให้ฉันกินมากกว่านี้ก็ได้ อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินพิซซ่าได้อีกแล้วนะ แต่เรายังกินได้อยู่ ฉันต้องทำให้กลับไปเป็นปกติแล้ว โอ้ฉันทำได้แล้ว และพิซซ่าของฉันหายไปไหนไง จริงเหรอ ใครขโมยนะ ช่างกล้า พวกหัวขโมย เธอทำได้ยังไงกัน ฉันไม่เสียใจสักนิด เพราะในหัวฉันตอนนี้กำลังคิดว่าจะกินพิซซ่ากองโตอย่างนี้ยังไงดี ก็นะ พิซซ่าที่น่ากินของฉัน ถึงเวลากินแกแล้ว บางทีเธอก็ไม่น่าเริ่มกินจากฐานของมันนะ ไม่เอานะ จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกล่ะ นี่อย่างนี้ไง เธอบอกเธอแล้ว ใช่ นี่มันตึกพิซซ่าถล่มของจริงเลย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันเกลียดกระเทียมสุดๆเลย และใครชอบมันกัน พวกเธอก็แค่โชคไม่ดี เพราะฉันได้แค่อันเดียวเอง ทำไมเธอยังหัวเราะอยู่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่าเธอได้กินเป็นคนแรกนะ ง่ายจะตาย ฉันไม่ขี้ขลาดอยู่แล้ว เพราะฉันจัดการมันได้สบายๆตราบใดเท่าที่ฉันไม่อ้วกนะ What? ฉันคิดว่าฉันประเมินมันต่ำเกินไป ฉันกินไม่ไหวแล้ว พอกันที
No.
ยังไงดีล่ะ เธอต้องกินมันให้หมดนะ และฉันก็มีรางวัลพิเศษให้เธอด้วยที่บดกระเทียม เธอสามารถใส่กระเทียมทั้งหมดลงไปและบดมันเข้าปากเธอได้เลย ฉันไม่อยากกิน ฉันไม่อยากกิน ฉันจะอ้วก นี่ไม่ใช่คำขอร้องนะ อ้าปากกว้างๆ ใจร้ายสุดๆเลย มันเหมือนมีแมวอยู่ในปากของฉัน เข้าใจใช่ไหมว่าฉันหมายความว่ายังไง เอากลิ่นอะไรกันเนี่ย เหม็นสุดๆ นี่มันแย่มากเลย ยังดีนะที่ฉันพกหมากฝรั่งไว้เสมอสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เธอก็ไม่ต้องทนดมมันและฉันก็ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว อเล็กซ์ถึงตาเธอกินแล้ว ทำไมฉันต้องกินมัน ดูสิทำเป็นสร้อยเท่กว่าเยอะเลย หยุดเล่นได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องกินมันนะ
Okay.
ก็ได้ แต่ฉันขอเอาเปลือกมันออกก่อนนะ และฉันก็มีโหลขนาดใหญ่สำหรับงานนี้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวกระเทียมและฉันจะกินมันแล้ว ว้าว ฉันไม่เคยกินอะไรน่าสะอิดสะเอียนแบบนี้มาก่อนในชีวิตของฉันเลย และตอนนี้ฉันว่าลมหายใจของเธอมันเหม็นขนาดไหน แต่แค่ที่หนีบผ้าธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ แต่ถ้ายังไม่พอก็ฉีดสเปรย์ปรับอากาศเพิ่มไปด้วย ให้ทั่วเลย แต่ฉันว่าฉีดสเปรย์ปรับอากาศยังไม่พอ แต่เราต้องฉีดไปที่แหล่งกำเนิดกลิ่นเหม็นเน่าด้วย มันได้ผล แต่อย่าหาทำที่บ้านนะ เพราะสเปรย์ปรับอากาศก็อันตรายเลยทีเดียว ปากฉันไม่เหม็นอีกต่อไปแล้ว จูลี่เธอรออะไรอยู่ล่ะ เร็วเข้ารีบกินกระเทียมได้แล้ว ฉันเกลียดมันตั้งแต่เด็กๆแล้ว พวกเธอเห็นหน้าฉันเป็นสีเขียวช่วยฉันด้วยนะ ฉันขอร้องละ หน้าสีเสียนสุดๆเลย ทำไมเธอถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ เธอไม่ต้องรีบไปไหนนะ แบบนี้แหละทำให้ฉันกินมันได้เร็วๆ ว้าวกล้าหาญจริงๆ และก็เร็วมากด้วย จูลี่เธอทำได้ดีมาก หมดแล้วไม่เอาอีกแล้วนะกระเทียมอ่ะ กลิ่นแรงสุดๆ จูลี่โทษทีแต่เราต้องกักตัวเธอก่อนนะ นี่อะไรกันฉันหายใจไม่ออกฉันว่าฉันจะเป็นลมแล้วล่ะ มันได้ผลในที่สุดห้องของเราไม่มีกลิ่นเหม็นแล้ว และฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเย้ โหพวกเธอฉันไม่มีโชคกับทิกแท็กเลย แต่ฉันโชคดีนะฉันได้เต็มกล่องเลย ดูก่อนว่าใครต่างหากที่โชคดี ใช่ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยจัดเต็มสักที มิล่าเธอได้น้อยที่สุดเธอก็เริ่มก่อนเลย ฉันไม่มีปัญหากับลูกอมหนึ่งอันอยู่แล้ว มันดีนะแต่น้อยเกินไปอเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินให้เต็มเอิ่มไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วลูกอมของฉันหายไปไหน ฮ่าฮ่าอเล็กซ์ลูกอมของเธอหกเต็มไปหมดเลย นึกออกแล้ว พวกเธอมีทิกแท็กเต็มโต๊ะไปหมดเลยฉันคิดว่าฉันกินมันได้ง่ายๆด้วยหลอดนี้แหละ เรียบร้อยจูลี่เธอเป็นคนเดียวที่เหลือแล้วนะ ฉันไม่ได้มีแค่กล่องใหญ่นะแต่ฉันมีกล่องที่เต็มไปด้วยหลากหลายรสเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลย อย่าแตะต้องนะทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันชอบทิกแท็กที่สุดเลยฉันจะกินให้หมดอย่างรวดเร็ว ถามจริงเธอไม่แม้แต่จะแบ่งพวกเราเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าต้องขโมยยังไง ทาดา และลูกกวาดก็เป็นของเรา หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเธอไม่อายบ้างเหรอที่ขโมยของฉัน ไม่มีหลักฐานสักหน่อยเธอพิสูจน์ได้ไหมล่ะ ฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเธอเองเอาความแค้นของจูลี่ไป ยกมือขึ้นและเอานี่ไปเลย เป็นยังไงบ้างล่ะถ้าขโมยขนมของฉันก็จะเจอแบบนี้แหละ มิลามันมีลูกกวาดเต็มไปหมดเลยแล้วเข้ารีบกินพวกมันกัน แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ให้ตายฉันไม่เหลือทิกแท็กไว้ให้กินเลยฉันเพิ่งใช้มันเป็นกระสุนไปหมดแล้ว แต่เธอก็ได้แบ่งมันกับเพื่อนๆนะ <laughs> บอกพวกเราในคอมเมนต์ว่าเธอชอบรอบไหนมากที่สุดและอย่าลืม subscribe ช่องปาราร่าที่มีแต่คนสนุกด้วยนะ